สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอครัวคุณภีมนะคะ ช่วงวันศุกร์ตอนประมาณสักบ่ายสองนะคะ ว่าอยากทำอะไรมีความรู้สึกว่าตัวเอง hangover กรุบกริบก็เลยอยากจะอะไรทานอะไรที่แบบว่าแซ่บแซ่บ เหมือนหุ่นดิฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเจอกันเลยค่ะ พี่ภีมจะทำยำมาม่านีนะคะ เป็นยำมาม่านะคะ นี่ก็เป็นพริกขี้หนูแล้วก็เครื่องของมันนะคะ มาม่าต้นหอมขึ้นช่าย หอมกุ้งนะคะ มะนาวมะเขือเทศใบ มิ้นนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันทำอะไรกันตอนนี้น้ำก็เดือดพล่านนะคะ เราก็นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ โอเคง่ายๆค่ะ ไม่ต้องซีเรียสยำมาม่าใครทำไม่ได้ก็ เหมือนเดิมค่ะ แขวนคอใต้ต้นมะม่วง เออไม่ใช่ค่ะ ต้นมะเขือค่ะ มะเขือเปราะด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะ ช่วงที่มันใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่กุ้งที่เหลือค่ะ ลงไปเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะได้รินน้ำออกพร้อมๆกันเข้าใจไหมคะ นะคะ เข้าใจค่ะ เข้าใจใช่ไหมโอเค นี่ค่ะ ก็ปล่อยมันลวกไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ผมไม่ค่อยสวยแล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปรินน้ำออกค่ะ ลูกๆหนีหนีหนีน้ำร้อนลูก ไม่อยากกินหมาโอ๊ยไม่ใช่ค่ะ ที่ชอบมายืนขวางทางค่ะ เราก็รินน้ำออกนะคะ จะเหลือน้ำไว้นิดนึงก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบแบบว่า คลุกคลิกคลุกคลิกโอเคค่ะ เสร็จนี่ค่ะง่ายๆ ก็เทลงไปในถ้วยยำเลยนะคะ แป๊บนึงค่ะ ขอไปล้างหม้อก่อน เราจะไม่พอสแล้วนะคะ เพราะว่าการยำมันง่ายมากค่ะ โอเคค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ นี่เราก็คนมันเลยค่ะ โอ้โห ได้กลิ่นพริกขี้หนูอ่ะ อันนี้วันนี้เป็น ถ้วยใส่นะคะ ก็จะเห็นในการยำค่ะ ก็ เสร็จนี่เลยค่ะ พิธีรีตองเลยมากค่ะ ผักทั้งหลายสีเขียว โน่นนี่นั่นมะเขือเทศ ใส่ลงไปค่ะ แต่อย่าใส่มะนาวเป็นลูกอย่างนี้นะคะ เสร็จก็น้ำปลากรุบกริบนะคะจำคำพี่พีไว้นะคะ อย่ากินเค็มมากนะคะ มันมีผลนะคะ โซเดียมนะคะ จะทำให้ มีปัญหากับ ระบบเลือดทำให้เส้นเลือดอุดตันโน่นนี่นั่นนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็บีบมะนาวที่คิดว่าสวยที่สุดลงไป เป็นไงบ้างคะ มีคนหนึ่งค่ะ ชีชื่อว่าเอาไม่บอกชื่อชีชีบอกให้พี่ไม่แต่งหน้าตอนทำอาหาร บ้าเหรอ ก็เขาออกอาหารครัวคุณหลงครัวคุณหลีดชาคงชาคลีอะไรเขาก็ต้องแต่งหน้า อาจารย์ยิ่งศักดิ์อย่างเงี้ยเขาก็ต้องแต่งหน้าใช่ไหมให้ออกสวยงามบ้าเหรอฉันไม่ใช่จะเข้านอนนะ เดี๋ยวเข้านอนพี่พิมพ์ก็ล้างหน้าให้ดูบ่อยใช่ไหมคะพี่พิมพ์ก็หน้าสดให้ดูบ่อยใช่ไหม บ้าเหรอ ชีเป็นเพื่อนพี่พิมพ์เองค่ะ พี่พิมพ์เลยกล้ากัดชีค่ะ โอ้นัวมากเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะอาหารนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นหน้าตายำมาม่านะคะ อืมเปรี้ยวปากแล้วค่ะหยุดถ่าย น่าทานไหมคะยำมาม่าให้ดูอีกรอบหนึ่ง น้ำลายไหลค่ะแซ่บเวอร์ โอเคค่ะแล้วก็มาเจอกันตรงช่วงภีมชวนชิมนะคะจะบอกว่าเพื่อนที่มันบอกให้พี่ไม่ต้องแต่งหน้านะคะอือหือหน้าชีก็ไม่ได้อะไรมากหรอกค่ะชีจะเก๋ค่ะ อ๋อนี่กัดชีได้นะคะเพราะเป็นเพื่อนแต่ถ้าคนอื่นคงไม่กล้ากัดนะคะ ค่ะแล้วช่วงภีมชวนชิมค่ะ ก็ ชิมอาหารตัวเองนะคะอุ้ยคำใหญ่มากแต่ละเดี๋ยวตกกระจายเอา พี่พิมเป็นคนทานอาหารไวนะคะไม่ต้องตกใจค่ะทุกคนจะบอกว่าพี่พิมไม่เคี้ยวอาหารเลยเหรอคะอะไรยังไง ก็ ร่างกายเผาผลาญดีค่ะ อืม เผ็ดสะใจค่ะ เหมือนทำท่าเป็นเป้ยไหมที่มาม่านั่นน่ะ อืมมะเขือเทศอืม เห็นไหมคะมันก็ดูแล้วเข้าใจว่ามาม่ามันก็มีโซเดียมเยอะนะคะอย่าทานบ่อยนะคะ จะทำให้เราเป็นโรคนั่นโรคนี้กระดูกกระดุงกระดุงกระดูกอ่อนผุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ๊ายบาย นมก็น่ากินนะเราอ่ะ ใช่ไหม อย่าลืมดื่มนมนะคะ บาย